สวัสดีครับนะฮะ พบกับศิลป์ เกษตรนะครับ ทางช่องศิลป์ เกษตรทาง YouTube นะครับ มาดูหมูน้อย หมูน้อยชุดนี้นะครับ อายุสามเดือนกว่าๆนะครับ น้ำหนักประมาณ ถ้าตัวใหญ่ก็ แปดเก้าโลได้แล้วนะ ตัวไซส์เล็กก็หกเจ็ดโลนะครับ จะเป็นหมูป่า พันธุ์ผสมนะครับ พันธุ์หน้าสั้น นะครับ แล้วก็จะมีตัว เนี่ย พันธุ์หน้ายาวเลือดสูงตัวนี้นะ จะมาปนเขานะ <laughs> ปนเขาเลยอยู่ตัวเดียว นะ อายุ ห่างกันแค่ไม่กี่วันนะ สี่ห้าวันเนี่ยนะ แต่ว่า เลือดสูงกับเลือดผสมนะฮะ มันจะใหญ่โตต่างกัน วัยต่างกันนะครับ นะครับ นี่นี่กำลังน่ารักเลยนะ เนี่ยเราเลี้ยงแบบนี้นะฮะ เราเลี้ยงแบบ คุ้นเคยนะครับ เลี้ยงให้อาหารแล้วก็ นั่งจับลูบหัวลูบอะไรเขาไปด้วย เขาก็จะชินกับเรานะครับ เขาก็จะชินกับเรา นู่นดูแม่เขา รวยรวยรวยๆนี่เลี้ยงลูกดีมากนะ ไปดูหน่อยสินะครับ เลี้ยงลูกดีมากนะ เนี่ยลูกสามเดือนกว่าแล้วนะครับ ก็ยังให้นมลูกอยู่นะ จนแม่นี่ผอมหมดแล้ว <laughs> นะครับ แม่ แม่ผอมมาก วันนี้ให้ข้าวปลายนะครับ แล้วก็ผสมน้ำหน่อยนะครับ แก้ติดคอ นะครับ นู่นแห้งๆนะครับ แห้งๆอยู่กับเรามาสองปีกว่าแล้วนะ ครบสองปีเมื่อเดือนตุลานี่เองนะครับ แห้งๆรวยๆ นะฮะ เป็นหมูที่เอามาคู่แรกเลยนะครับ โอ้เด็กๆ <laughs> โอ้ยเยอะแล้วเยอะแล้วนี่นี่ ไอ้จอยนะครับ จอย นะครับเนี่ยหมูสามเดือนนะครับ ตอนนี้เรามีตัวเมียอยู่สามตัวนะครับ ตัวตัวผู้ห้าตัว นะครับ ยังไม่มีใครมารับนะ เพราะว่า <coughs> เราไม่อยากจะปล่อยแบบว่า ให้ไป ถูกๆอ่ะนะ เพราะว่าเรา เลี้ยงดูค่อนข้างค่อนข้าง ดูแลเขาดีอยากจะให้เอาไปเลี้ยงนะฮะ หรือใครจะเอาไป แปรรูปก็ หมูระยะนี้ก็อยู่ที่ราคา ขั้นต่ำเก้าร้อยนะ สูงสูงสุดอย่างตัวเมียที่จะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เนี่ยก็ พันสามถึงพันห้านะครับ อยู่ที่ว่าถ้าเอาไปมากเอาไปน้อยนะครับ ว่าตอนนี้เราอยากจะ เก็บแม่พันธุ์ไว้อยู่ เพราะช่วงหน้าหน้าแล้งมาเนี่ยนะครับ การการดูแลคอกหมูจะค่อนข้างดูแลง่าย พอหน้าฝนมา คอกที่เราเรายังไม่ไม่มีความพร้อมนะฮะ มันจะ ดูแลยากเรื่องของความชื้น เรื่องของความ ฝนตกแล้วหลังคาเราไม่ทั่วแล้วน้ำจะขังนะฮะ โอ้นะกินอิ่มแล้วก็หลับกัน นะดูกินอิ่มแล้วก็หลับกัน เอ้ย กินอิ่มแล้วหลับกันเลยนะครับ ดูสิ เชื่องนะไหนพ่อจับดูหน่อยสิลูก จับดูหน่อยใช่ไหม เออจิ้เร็ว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 มาจับนะมาจับมา ไปละละ เขาก็ไม่กลัวเรานะไม่ได้ไม่ได้กลัวไม่ได้หรอกแต่ว่า ถ้าจะจับก็ เวลาเขานอนนะลูบหัวลูบอะไรเขาก็หลับได้นะเด็กอย่างเงี้ยนะ นู่นเขาก็ไม่กลัวหรอกนะไปดูพวกนั้นหน่อย ไปดูพวกนั้นหน่อยมันมี หมูเลือดสูงตัวหนึ่ง นะครับพอดีเรา ผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่มีเวลาได้แยกแบ่งแบ่งคอกแบ่งอะไรให้เขาพอดีเนี่ย น้อง ถุงทองเนี่ยนะครับ ห้าเดือนที่จริงอะเลือดสูงเนี่ยเจ็ดเดือนอย่างน้อยๆก็ต้องผสมพันธุ์เนี่ยแต่เดี๋ยวเขาห้าเดือนกว่าๆพอดีเขาปล่อยออกมาเนี่ยมันหลุดออกมาก็มาเจอตัวผู้ ก็เลยผสมพันธุ์ไปแล้วกำลังท้องนะครับเนี่ยกำลังท้องเลยนะครับ ถุงทองดูสิลูก ดูดิ ท้องได้สองเดือนแล้วมั้งเนี่ยเนาะสองเดือนกว่าแล้วนะครับเนี่ย เป็นเลือดสูงนะครับดูหูเขาหน้าแหลมนะครับ เลือดสูง นะฮะแม่ แม่เจ็ดเดือนเองนะเจ็ดเดือนนะครับ เจ็ดเดือนกว่าๆนะครับ หมูพันธุ์เลือดสูงเลือดสูงเลือดร้อยนะครับเขาจะโตช้า เขาจะโตช้าแล้วหน่วยก้านเขาจะเป็นมีความเป็นป่าสูง อันนี้อะไรเนี่ยกำไรนี่กำไร ถุงถุงทองเนี่ยนะครับอยู่นู่นเป็นลูกของกำไร กำไรเนี่ย หมูพันธุ์สายพันธุ์เนี่ยนะครับเขาจะ มีการ เอาตัวรอดสูง นู่นนี่ตัวนู้นถุงทองถุงเงินถุงถุงเงินนู่น นะครับเดี๋ยวเราไปดู ไปดูเลือดร้อยกันสินะครับ จริงชุดนี้เราเอามา เป็นเลือดร้อยนะครับเนี่ย เลือดร้อยสายพันธุ์เนี่ยนะครับ เราตีเป็นสายพันธุ์น้ำหนาวนะเพราะว่าโซนโซนอำเภอสีชมพูเนี่ยจะได้หมูที่เป็นป่ามาจากทางน้ำหนาวบ่อย นะครับดูดูหน้าเขาไปดูข้างหน้าก่อน อันนี้สำเร็จนะครับสำเร็จสำเร็จ ตัวนี้คือสำเร็จนะครับ ดูหน้าเลยดูหน้าหน้ายาวมากสำริด สำริดเนี่ยนะครับจริงๆเป็นโซนเดียวกันแต่ว่าเขาเป็นว่าเป็น แถวภูพานนะเป็นป่าโซนทางนู้นตัวเขาจะสั้นกว่าตัวนี้เขาจะยาวนะครับแต่ขนแผงเขาจะสวยนะตัวนั้นนะขนสวยดูดูทรงผมด้วยนะ สองตัวนี้มันเป็นพ่อพันธุ์ของเรา เป็นพ่อพันธุ์ที่สวยนะครับแล้วก็จับเขาได้นะ ให้อาหารอาหารจับเขาได้วันนี้มันพอดีวันพระนะลำหมดแล้วก็เลย ได้ปลายข้าวผสมน้ำให้กิน ปลายข้าวผสมน้ำก็ทำให้เขาอิ่มได้นานเหมือนกันนะ นะแต่ก็จะเปลืองหน่อยนะครับถ้ามีโอกาสทำ หยวกกล้วยผสมด้วยหรือว่ามีผักบุ้งมีพวกผักนะครับ หั่นดีๆผสมด้วยมันก็จะ ทุ่น ทุ่นเรื่องของค่าใช้จ่ายได้แล้วก็ หมูเนี่ยถ้าเขามีพืชผสมไปด้วยนะครับมีพวกพืชพวกไอ้ผักสดพวกนี้ให้เขาด้วย ระบบร่างกายเขาก็จะดีนะครับ วันนี้ก็ให้ข้าวปลายไปก่อนนะ ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเลยวันนี้มีธุระมาก็เลยมาทำคลิปให้ นะครับ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับไม่ค่อยได้ทำนะก็ฝากติดตามหน่อยนะครับฝากติดตามกันนะเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งนี้อีกหน่อยนึง ช่วงนี้ เริ่มแล้งมาเนี่ยมันฝนขาดช่วงไป เพิ่งจะ เดือนเศษๆนะครับ คอกฝั่งนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นขี้โคลนเลยนะ เราเข้าไปนี่ก็แทบจะครึ่งแข้งเลยนะครับตอนนี้ก็กำลังเริ่มแห้งแล้ว นะครับ นี่ ตัวนี้กำไร นะครับกำลังหากินอาหาร คอกเริ่มแห้ง ก็กำลังก็ยัง เป็นดินเหนียวอยู่แหละครับแต่ว่ามันก็ มีแต่ ไม่มีน้ำขังแล้วไม่มีขี้โคลนแล้วนะครับ คอกหมูเราก็ทำหลังคาไว้ให้นะเมื่อก่อนยังไม่มีหลังคาไงครับเราเราเลี้ยงแบบว่า เกษตรมือใหม่นะครับเราอยากเลี้ยงเราก็เอาเขาเข้ามาเลี้ยงแล้วก็ให้อาหารพอมาตกหน้าฝนแล้วก็ก็เริ่มเจอปัญหาก็เลย ทำให้ ทำให้เดือดร้อนหน่อยนะครับเพราะว่าหมู หมูในชุดหนึ่งอ่ะปีเดือน ออกมาช่วงเดือน มิถุนาเนี่ยฮะมันจะ ติดติดเชื้อเอ่อมันมีขี้โคลนมันมีขี้โคลนคอกชื้น และแม่หมูเขาไม่มีน้ำนมนะฮะทำให้ลูกเขา ลูกเขา ตายไปหลายตัวเลยนะครับเราก็ไม่ได้สายพันธุ์เลยนะครับเป็นเลือดเลือดสูงด้วยแล้วฝั่งนู้นนะฮะมันเป็นขี้โคลนหมดเลยหมูน้อยมันก็ อยู่ไม่ได้แล้วมันมีความหนาวตกกลางคืนมามันอากาศมันเย็นเนี่ยนะครับทำให้ หมูเราตายไปหลายตัวมากนะครับแทนที่จะเป็นรายได้ดีๆนะฮะ นี่เฮงๆรวยๆนะนี่ลูกรักเลยนะครับจับได้อุ้มได้ อุ้มได้นะ ตัวนี้ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปหาข้างในนะ เดี๋ยวช่วงพอดีช่วงเกี่ยวข้าวหน้าหนาวเนี่ยก็จะเอาฟางมาให้นอนแล้วนะครับเพราะว่าหมู หมูหน้าหนาวเนี่ยก็จะชอบนอนใต้กองฟาง อ้าวอิ่มแล้วนอนแล้วรวยรวยเอ้ย นอนแล้วเหรอ รวยได้ยินชื่อลุกละ เฮง เฮงมาดูเขี้ยวดิเขี้ยวออกแล้วนะลูก นี่รวยรวยเอ้ย อ่ามาดูเด็กๆกินอิ่มแล้วนอนละไม่สนละ นี่แต้มเหรอ แม่ช่างตั้งชื่อให้แต้มนะฮะ ดูจมูกเขาจะมีแต้มนะแต้มตัวผู้ตัวใหญ่นะครับมีใหญ่เป็นจ่าฝูงเลยเนี่ยพาเพื่อนดื้อเนี่ยนะครับ พาเพื่อนซนเลยแต้มเนี่ย ไปดูพวกนั้นหลับกันแล้ว กินอิ่มแล้วก็หลับนะก็เด็กกันนะครับ เด็กๆเด็กๆเอ้ย หลับแล้วลูก นู่นตัวนั้นครับไอ้จอยนู่นตัวตัวนู้นนะครับจะเป็นเลือดสูง ก็จะมีความระแวงนะครับขนเขาจะเยอะเป็นเลือดสูงอายุครับอายุพอๆกับ ชุดนี้นะแต่ว่า เขาเหลือมาตัวเดียว เหลือมาตัวเดียว นู่นเขานอนละ จะอยู่บ้านเขาตรงนู้นนะครับ เราก็จะให้เขาวิ่งเล่นรอบบ้านอย่างเงี้ยนะแต่ว่าบางทีมันก็ออกไปกวนชาวบ้านข้างๆอยู่เหมือนกันเราก็ไล่กลับขึ้นมา ไปดูด กอคงกอกล้วยเขา เราการความรัดกุมมันมันยังไม่เพียงพอนะครับแต่ว่าเรายังไม่มีความพร้อมนะ ก็จะค่อยๆขุนแล้วก็ขยายเข้าไปลงทางทุ่งนา นะครับช่วงโควิดมานี่หารายได้ลำบากจะทำอะไรก็ค่อนข้างจะติดขัดอยู่นะครับก็เลย ก็เลยทำให้เราค่อนข้าง ขัดข้องหน่อยเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ทางช่องศิลป์ เกษตรนะครับนำคลิป หมูน้อยมาฝากนะครับให้ดูความคืบหน้าในช่วงหน้าแล้งก็จะสบายใจหน่อยในเรื่องของลำก็หาง่ายเพราะว่าคนเริ่มมีข้าวสี นะครับ ในเรื่องของผักนะฮะในเรื่องของผักก็ยังพอหาได้ผักบุ้งนะครับ บุ้งผักตบชวาก็ยังพอหาได้ นะครับ อ่าโอเคช่องศิลป์ เกษตรฝากติดตามหน่อยนะครับช่องเล็กๆของเราเป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ